ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 จะทำการแกะนะครับ ไดสตาร์ทนี่เป็นของรถผมเองครับ ก็ถอดซ่อมไปหลายรอบแล้ว เปลี่ยนถ่านไปหนึ่งรอบ เปลี่ยนถ่าน ซ่อมออโตเมติก แน่นๆ ครับ
สวัสดีครับ
อะไร อะไรกระบังคือ สวัสดีเลยผมจะครับ ถ่านเนี่ยเคยเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนถ่านไปครั้งหนึ่งถ่านหมด นี่ก็จะหมดอีกแล้ว นี่ก็จะหมด นี่ก็จะหมดแล้ว โอ้ย จริงๆ นี่หมดแล้ว ถ่านหมดไปแล้วไง นี่ตัวนี้ นี่ถ่านหมดแล้วครับ ตัวนี้ถ่านหมดแล้ว นี่แยกชิ้นขาย เคยเปลี่ยนตัวนี้ ชุดนี้เปลี่ยนไปแล้ว ชุดนี้เปลี่ยน ชุดนี้เปลี่ยน ชุดนี้ยาวหน่อยเปลี่ยนแล้ว แต่สองชุดนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไม่ได้ อยู่อย่างนี้ครับ อันนี้ก็อยู่นี่ ตรงนี้ แล้วมันนี้ มันติ้ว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  นี่มันจะวิ่ง วิ่งรอบเลย ข้างในนะครับ ดูตัวเฟืองข้างในมันจะวิ่งรอบเลย มันจะวิ่ง วิ่งรอบเลย เฟืองข้างในจะวิ่งรอบนี้ เดี๋ยว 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 มันจะวิ่งรอบแบบนี้ครับ มันจะวิ่งรอบนี้เลย แต่ตัวนี้จะหนึ่งหมุนก็จะวิ่งรอบ มันก็จะหมุนตัวนี้ไดชาร์จ ก็จะหมุนไดชาร์จ หมุนไดสตาร์ท ก็จะหมุนเฟืองไดสตาร์ทให้มันสตาร์ทนะครับ รถติดก็จะดันมา น็อตตัวนี้ก็ถอดจนหัวเสียหมดแล้วครับ ถอดจนหัวเสียหมดแล้ว ถอดบ่อยจนหัวมันรูดไปแล้ว แต่ยังดีที่ยังถอดได้อยู่ เจ้า พอมันทำงานก็จะดันปึ๊บมานี่ครับ มันจะดันตึ้ง ตึ้ง สตาร์ท นี่ก็จะหมุน นี่ก็จะหมุนนะ จะหมุน พอมันหยุดก็จะดันขึ้น พอสตาร์ทปึ๊บดันลง ดันลงแล้วก็หมุน สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ก็รื้อทิ้ง ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถอดออกมาแล้ว โบ๋แล้ว นี่มีลูกปืน เสียบอีกข้างนะ มันก็จะหมุนนี้ แนว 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 แต่เฟืองนี้ไม่ต้องฟรีนะ ฝั่งนี้มันจะฟรี หมุนฝั่งนี้มันจะฟรี จะฟรี ถ้าหมุนฝั่งนี้จะไม่ฟรีนะครับ มันจะหมุนนี้จะฟรี มันจะฟรีข้างหนึ่ง เฟืองไดสตาร์ทจะฟรีข้างหนึ่ง พอเราสตาร์ทเครื่องปั๊บติดมันก็จะหมุนคืนนี้ แต่ในทางนี้มันจะไม่ฟรี ทางนี้จะไม่ฟรี แต่ปั๊บปืดปืดปืดก็จะปืด แต่ถ้าจะหมุนข้างนี้มันจะฟรี เมื่อก่อนนี่ซ่อมบ่อยครับ ซ่อมประจำ ไดสตาร์ท ถ้าเฟืองรูดก็ตีนี้ลง เอาอันนี้ออก แหวนออก เอาแหวนออก เปลี่ยนเฟือง ตีนี้ลงครับ ตีนี้ลงก็เอาเฟืองออก ก่อนนี้ซ่อมประจำครับ ซ่อมบ่อย ไดสตาร์ท พักหลังนี้ไม่ค่อยได้ซ่อมแล้ว ซ่อมแอร์อย่างเดียวครับ จะมีคีมถ่าง มีคีมถ่างก็ดี ถ่างออก คีมถ่างผมมีแต่ขี้เกียจเอา อันนี้ออก ดันออกเอา ไปเรื่อยก็ได้ออกเลย ไปเรื่อยก็ออกเลย ดันออกก่อน เราก็เลื่อยไปออกแล้วครับ ออกแล้ว ออกแล้วครับ ออกแล้ว อันนี้ก็เอาออก แล้วเอาเฟืองออก นั่นเอง นี่ก็จบแล้วครับ อันนี้เอาเฟืองออก อยู่แค่นี้ เวลาเปลี่ยนเฟืองก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ หมุนปืดแล้วก็กลับคืน สตาร์ทปืดออกมา แล้วก็กลับคืน สตาร์ทออกมา เก็บคืน เอาละครับ นี่คือไดสตาร์ท เสร็จเรียบร้อย หนึ่งอัน อันนี้ก็คือจะแกะทองแดงไดสตาร์ทได้เปล่า นี่คือไดสตาร์ท ก่อนไดสตาร์ท ถอดมาแล้วครับ ตัวนี้คือออโตเมติกไดสตาร์ทครับ มันก็ทำหน้าที่นะครับ ตัวนี้ ทีนี้บางทีมันก็ดันลงครับ มันจะดันลง ถีบลง บางคันก็ถีบขึ้นครับ บางคันก็ดันลงนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมไปหลายรอบแล้วครับของผม ซ่อมแบบซิลิโคนยิงไว้กันน้ำ น้ำเข้า น้ำเข้า เลยซิลิโคนยิงกันน้ำไว้ รถเก่าซ่อมเยอะครับ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ ซ่อมไดชาร์จ ไดสตาร์ท แอร์ก็เย็นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่กลางวันนี่จะ นี่ไม่ไหวจะขับ แต่ส่วนใหญ่ขับกลางคืน เมื่อก่อน เจ๊งแล้วครับ ตีให้แตกไปเลยอย่างเดียว ตีให้แตกอย่างเดียวครับ เจ๊งแล้ว นี่ซ่อมไปหลายรอบแล้วคันนี้ สะพานไฟมันนะครับ มันต้องดันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ดันขึ้นมาให้สะพานไฟติด เปลี่ยนซ่อมไปหลายรอบแล้วครับ อันนี้ก็ซ่อมไป นี่ก็ซ่อมไปหลายรอบแล้ว สนิมกินเต็มนะครับ เพราะน้ำเข้า วันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ก็ซื้อมาหาเปลี่ยนใหม่ ซ่อมไปหลายรอบครับ ไดสตาร์ท คือ automatic ตอนนี้ต้องการก็คือทองแดงมันครับข้างในมีทองแดง ข้างในมีทองแดงมันครับ ต้องการทองแดงออกมา โอเคเราทองแดงออกก่อน ข้างในก็จะเป็น คอยทองแดงครับ เรียกคอยทองแดง automatic ที่อยู่ข้างใน automatic ไดสตาร์ทก็จะมีคอยทองแดงนี่นะครับ โอเค